สวัสดีกันด้วยนะฮะกลับมาในรายการ Akira Yamato Channel เช่นเคย และวันนี้ก็กลับมาในเกม Ultimate Admiral Dreadnought กันอีกเช่นเคย โดยวันนี้ก็จะมาหนึ่งในคำขอนั่นก็คือเรือของไทย ซึ่งเรือของไทยนั้นเอาจริงๆแล้ว เอาจริงๆมันก็ค่อนข้างน้อยอะเนาะ ในสงครามโลกที่สองส่วนใหญ่ก็เป็นเรือเก่าๆในยุคสงครามโลกที่หนึ่งส่วนใหญ่ แต่ว่าเนื่องจากโปรเจกต์ที่เล่น Ultimate Admiral Dreadnought ส่วนใหญ่จะเป็นเรือ พวกประเภทที่เป็นเขาเรียกว่าไงดี เป็นพวกเรือแบบแปลนหรือยังสร้างไม่เสร็จอะไรนี้ทางนี้ก็เลยต้องไปหามา ซึ่งทางนี้ก็ไปเจอลำหนึ่ง ซึ่งชื่อของมันก็คืออ่ะเอาอิตาลีก่อนแล้วกัน ชื่อของอิตาลีคือ Etena Class Cruiser แต่ในชื่อของไทยตากสินลำที่หนึ่ง ซึ่งเรือหลวงเอเตนาหรือเรือหลวงตากสินนั้นเป็นเรือลาดตระเวนเบา ซึ่งไทยเราสั่งจากอิตาลีในช่วงปี หนึ่งเก้าสามแปด ภายใต้จอมพลป.พิบูลสงคราม โดยไทยเราสั่งมาทั้งหมดสองลำก็คือเรือหลวงตากสินและเรือหลวงนเรศวร โดยจะใช้ก็ ลาดตระเวนในอ่าวไทยอะเนาะเพื่อ เสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเรือของไทย เพราะว่าเรือส่วนใหญ่ของไทยนั้นส่วนใหญ่เป็นเรือเก่าๆ ยกตัวอย่างเช่น เรือหลวงพระร่วง หรือ เรือหลวงธนบุรีกับศรีอยุธยาที่ค่อนข้างเก่า โดยเรือหลวงตากสินสั่งมาในปี หนึ่งเก้าสามแปด จากอิตาลีช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น เพียงหนึ่งปีเท่านั้น และพอเกิดสงครามโลกในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ทางรัฐบาลอิตาลีได้ขอ นำไปใช้ในสงครามเสียก่อน เพื่อที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติการการรบทางทะเลทรายอ่าในส่วนของการรบทางแอฟริกาแอฟริกันนั่นแหละ โดยจะเป็นเรือคุ้มกัน พวกเรือสินค้าที่คอยขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์อาหารหรือน้ำต่างๆให้กับทหารที่อยู่แนวหน้าของอิตาลี ซึ่ง ตามโมเดลจริงๆจะติดปืนขนาด หก นิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม แท่นคู่ สาม ป้อม แล้วก็มีปืนรอง อ่า หกสิบห้า เซน ไม่ใช่ หกสิบห้า เซน หกสิบห้า มม ขนาด สองจุดหก อินช์ ประมาณ สิบ แท่น โดยจะมีเกราะหนาเกราะตัวเบลหนาประมาณ สองจุดสี่ นิ้ว แล้วก็เกราะบนตัว อ่าเด็กประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว แต่ว่าในส่วนของอิตาลีเขาจะดัดแปลง ถ้าอิตาลีใช้เองเขาจะดัดแปลงให้ใช้ปืน ห้าจุดสาม นิ้วแทน หก นิ้ว ทางนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะอะไร แล้วก็ คาดว่าจะมีตอร์ปิโดติดให้ด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ติดก่อนที่จะถูกเยอรมันยึดไปในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่สาม หลังจากอิตาลียอมแพ้ ซึ่ง ทั้งคู่ก็โดนซาบอทาจ และก็ ต้องยุติการก่อสร้างไป และก็ต้องจมเรือลำนี้ทิ้งไปในใกล้ๆอ่าวที่ต่อ ก่อนที่จะมีการกู้ขึ้นมาแล้วก็ย่อยเป็นเศษเหล็กในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าสี่แปด ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งเราก็ไม่ได้เรือลำนี้ก็คือสั่งไปเสียเปล่านั่นแหละนะฮะ มา หลังนั้นก็มาเริ่มการสร้างกันก่อนเลยดีกว่า เราจะใช้จริงมันจะมีหลายโมเดลอยู่เหมือนกัน แต่จะใช้ Advanced Model หนึ่งแล้วกัน ทางนี้บางอย่างก็ดัดแปลงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ Rear Tower จะใช้รุ่นขนาดใหญ่เอาเพื่อให้มัน คล้ายกับเรือที่มีอยู่จริงมากที่สุดละกันนะฮะ ตามด้วยปล่องควัน ปืนในที่นี้จะใช้ หก นิ้วแท่นคู่ เอาละกันตามที่รัฐบาลไทยได้สั่งเอาไว้ หก นิ้ว แท่นคู่ สาม แท่น ตรงนี้ตรงกลางๆหน่อยก็ได้ โอเค แล้วก็จะมีปืนรอง ที่จริงมันใช้ สองจุดหก นะ แต่เกมนี้มันใช้ไม่ได้ก็เลยจะใช้ สาม นิ้วไปเลยละกัน วางไม่ได้เหรอ งั้นก็เดี๋ยวขยับป้อม กับ หอบังคับการละกัน นี่สอง สี่ หก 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 สิ หก แปด สิบ เรียบร้อย สองสี่แปดสิบ ตอร์ปิโด คือบอกว่ามีติดนะ แต่ ทางนี้ไม่มั่นใจว่าติดตอร์ปิโดยังไงก็ ช่างมันละกัน ก็จะข้ามไปเลยละกัน ลูกเรือก็ล็อกเอาไว้ที่ สี่สิบ เอาตามความคิดของลูกเรือของเยอรของไทยในยุคนั้นนะ อันนี้ใช้ไทยนับนะ ไม่ใช่ใช้ของอิตาลีวัด อ่า ความเร็ว ยี่สิบแปด นอต ตามประวัติศาสตร์เด๊ะๆละ ความเร็ว ยี่สิบแปด กรอทางนี้ก็ต้องแก้ซะหน่อยแฮะ เอ้ย ไม่ใช่ อ่า ต้องแก้บางส่วนนิดหน่อย อ่า เดี๋ยวแก้ ที่จริงไม่ต้องแก้ก็ได้ เพราะทางนี้ก็แก้มาก่อนที่จะมาให้ดูแล้ว จะได้ รัดขั้นตอนวิดีโอนะ เรดาร์เจนหนึ่งละกัน เรดิโอ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถึงขั้น radiograph หรือเปล่า แต่ รู้ว่ามีติดอะ ในส่วนของ rangefinder ที่จริงอยากใช้ Stereotopic Stereoscopic นะ แต่เอารุ่นนี้ดีกว่า เพราะว่ามันอยู่ในอ่าวไทยอะเนาะ ในด้านกระสุน เอาขนาดพอๆกันละกัน กระสุนจะใช้ High Capacity ตามรุ่น หก นิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มอมอของอิตาลี รู้สึกจะใช้โมเดล หนึ่งเก้าสองหก ละมั้งนะ ไม่ หนึ่งเก้าสอง ก็ หนึ่งเก้าสองเก้า นั่นแหละ ซึ่งมันจะมีกระสุน สาม แบบก็คือ กระสุน High Explosive แล้วก็กระสุนเจาะเกราะรุ่นแรกกับรุ่นหลัง ซึ่งรุ่นหลัง จะใช้ทางนี้จะใช้รุ่น Early ละกันก็คือรุ่น จะเดาว่าแคปละกัน เพราะว่าทางนี้มันบอกแค่ว่า เอ พี แต่ไม่ได้บอกว่า เอ พี รุ่นไหน เครื่องยนต์มันจะใช้เกียร์ steam turbine ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ากี่แรงม้า รู้แค่ว่ามันใช้เครื่องยนต์เนี้ย ที่จริงลืมเล่าเรื่องไออีกอีกลำหนึ่งเนาะ มันจะมีเอเตนา ก็คือตากสินกับอีกลำหนึ่งคือวิซูเวียต วิซูเวียต อ่านอิตาลีไม่ออก เอาเป็นว่ามันมันอ่านว่าประมาณว่าวิซูเวียตละกัน อ่า ชื่อไทยมันก็ไอ นาเรศวรนั่นแหละ แต่เสียดายที่ไม่ได้ต่อ ทั้งคู่ไม่ได้ต่อ มันบอกว่ามีตอร์ปิโดนะ แต่ทางนี้ไม่มั่นใจว่าตอร์ปิโดแบบไหน แต่เท่าที่เป็นไปได้ เอาตามความเป็นจริงนะ อ่า แท่นคู่ เอ้ย แท่นสามอะแท่นสามสองแท่น อันนี้เอาตามความเป็นจริงบนโลกที่ว่ามันน่าจะเป็นจริงได้นะ ก็คือแท่นสามสองแท่นติดอย่างเงี้ย คิดว่าควรติดดีไหม หรือว่าเอาจริงๆเป็นเรือลาดตระเวนเบาแถวอ่าวไทย ส่วนใหญ่มันก็ติดทางหน้า อันนี้ก็จะติดให้ละกัน แล้วก็ปืนแท่นคู่ จะติดตรงไหนกระบอกหนึ่งดีนะ เพราะว่ามันติดสิบป้อมไง ไม่งั้นก็ต้องดัดแปลงด้านหลัง ถ้าทำอย่างเงี้ยได้อยู่ สองสี่หกแปดสิบตอร์ปิโด ตอร์ปิโดด้วยอะ อ่า ตอร์ปิโด ถ้าดูตามอิตาลีมันน่าจะใช้ สิบแปด นิ้วนะ ทางนี้ก็จะไม่แก้ละกัน ตอร์ปิโดอะ เพราะไม่มั่นใจ ที เอ็น ที สอง เจทู Powder น่าจะได้อยู่ ไฮดรอลิกน่าจะระบบ advance แล้ว เทียบกับยุคนั้นนะนะ เกราะ standard Krupp น่าจะรุ่นสาม มันรุ่นใหม่พอสมควรน่ะ น้ำมัน น่าจะ oil หนึ่ง ไม่น่าถึงขั้นว่าดีสุดหรอก เครื่องยนต์รอง แล้วก็ระบบใบพัด Steam Steering น่าจะมากสุดแค่ไฮดรอลิกนั่นแหละ ไม่น่าถึงขั้นอิเล็กทรอนิกส์หรอก มันน่าจะยากเกินไป น่าจะ double แล้วมั้ง ยุคนั้นน่ะ เทียบกับปี หนึ่งเก้าสามแปด ที่มันจะผลิตก็น่าจะเป็นรุ่น double แล้ว แล้วก็ anti-flood น่าจะรุ่นเดียวพอ ขั้นหนึ่งพอ แล้วก็อ่า Citadel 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 รุ่นสามก็ได้ อืม หนักพอแล้วแฮะ ไม่มั่นใจว่ามันจะมี hydrophone หรือโซน่าหรือเปล่า แต่ น่าจะมีนะ คิดว่าน่าจะมี เทียบกับยุคนั้นน่ะ แถม แถมบริษัทก่อสร้างก็เป็นไอ เราชื่อบริษัทอะไรนะ บริษัทก่อสร้างมันเนี่ย ซี อาร์ ดี เอ เออ ซี อาร์ ดี เอ ไหนๆมันก็ที่จริงเป็นรุ่น ซี อาร์ ดี ซี แล้วมันก็น่าจะถึงขั้น น่าจะอย่างต่ำก็ hydro ละมั้งนะ เทียบกับยุคนั้นน่ะ เอาล่ะ ไหนดูขั้นอื่นต่อสิ Department ใหญ่ไปหน่อยแฮะ มีลูกเรือหนึ่งร้อยแปดสิบทางนี้จำได้อยู่ ลูกเรือล้อห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยแปดสิบ ระวางขับน้ำ ห้าพัน ตัน ไกลเคียงละ ที่เหลือๆก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว อันนี้ก็แค่เพิ่มมันนี่เฉยๆ ไม่เกี่ยวข้อง แก้ได้มาสุดแค่นี้แหละ แต่อันนั้นมันก็จะลดเหลือ สี่พันแปดร้อย ก็ไม่เป็นไร สี่พันเก้าร้อย ใกล้เคียงละ ห้าพัน โอเค ห้าพัน นี้ก็ได้ อ่ะ เรือหลวง ตากสินลำที่หนึ่ง คิดว่าน่าจะประมาณนี้แล้วแหละ ทางนี้ก็แต่ละอย่างก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดละ ทางนี้ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลืมวัดระยะ หกพัน เมตรเลยเหรอ เก้าพัน ก็ได้ ปะทะกับ ปะทะกับฝรั่งเศสด้วยนะ เพราะว่า ในช่วงสงครามโลกที่สอง เรือเราที่ไทยปะทะมันมีระหว่างญี่ปุ่นกับฝรั่งเศส แต่เทียบกับปีที่มันจะมาจริงๆก็คงต้องฝรั่งเศสนั่นแหละเนาะ เรือมันจะหนักไปด้านหน้านิดหน่อย เพราะว่าหอบังคับการกับปืนมันอยู่ด้านหน้า มันค่อนข้างหนัก ปืนด้านหลังสองกระบอกนี่มันไม่หนักพอ แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทุกอย่างก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว บางอย่างอาจจะ เยอะเกินจริงนิดหน่อย เพราะว่าไม่มั่นใจในความเป็นจริงบนโลกก็ อย่าว่ากันละกันนะฮะ ทดสอบเลยละกัน ที่จริงส่วนตัวนี่ไม่ค่อยคาดหวังกับ ตากสินเลย หมายถึงไอ้ไม่ได้ดิสเครดิตไทยนะว่ามันแย่หรืออะไรไง แต่แบบ กับฝรั่งเศสอะฝรั่งเศสที่เป็นหนึ่งในชาติที่มีมหาอำนาจทางทะเลอะมาหวังว่ามันจะรอดละกัน ถ้าทางจะไม่รอดแฮะ รู้สึกว่าเรือ ซี แอล ฝรั่งเศสใหญ่กว่าเยอะเลย โห ปืนรองแม่งหนักจัดๆ และตอร์ปิโดแม่งก็เยอะอีกต่างหาก แม่งติดปืนรองหนักจัดๆเลยอะ เยี่ยมไปเลย เสือกยิงโดนเครื่องยนต์อีกต่างหาก เริ่มต้นได้แย่นะทัก แย่นะตากสิน บางครั้งก็ไม่ค่อยชอบบอร์ดเกมนี้ตรงนี้แหละ ตรงที่แบบ แทนที่จะมาปะทะกันในระยะที่อันนี้กับ แล่นซะ ไกลเชีย ที่เสียงตอร์ปิโด เอาจริงๆเกาะเรือลำนี้ถือว่าค่อนข้างบางพอสมควรเลยนะในสำหรับปีหนึ่งเก้า สามแปดเนี่ยมันก็ค่อนข้างบางแหละ ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยแฮะขนาดว่าแล่นตรงกันมาแล้วแท้ๆกระสุน เอช อี เรานี่ไม่แม่นเอาซะเลยนะตากสิน โถแล้วปืนรองเขาโคตรเยอะเลย <laughs> ปืนรองเขาเยอะกว่าปืนรองเราอีกอะ มา auto ได้เลยก็ได้ เหมือนชีวิตตากสินเหมือนชีวิตตากสินนี่ขึ้นอยู่กับตอร์ปิโดสองแท่นนั่นเลย เครื่องยนต์เจ๊งเหรอเครื่องยนต์เจ๊ง จะโดนตอไหมนี่ เฉียวๆว่าโดนแต่ไม่โดน เฉียวๆเฉียวไป เสียดายแฮะนึกว่าจะยิงโดน อยู่ในสโมกยิงไม่โดน overpen อีกต่างหาก กระสุน เอช อี ก็ได้ ยิง เอช อี แล้วไฟไหม้มันลดความแม่นของเขาทำให้เขายุ่งทำให้ศัตรูยุ่งกับการดับไฟไม่มีเวลามายิงเรา ใกล้ใกล้ใกล้ไปไหม <laughs> รู้สึกใกล้ไปหน่อยแฮะ ใกล้สุดๆเลยตอนนี้เอาหน้าตรงเลยก็ได้เลย เจาะได้นะแต่ damage เราน้อยซะเหลือเกิน แต่ตรงๆนะปืนรองเรือศัตรูนี่หนักสุดๆเลย โดนไหมน่ะ เฉียวเฉียวอีกแล้ว เรือเรามัน underdog ไปหน่อยแฮะเทียบกับเรือศัตรูเนี่ยเวลามันมีข้อจำกัดในการสร้างนี่รู้สึกแย่ชะมัดเลย เพราะว่าจริงๆเราสร้างให้ดีกว่านี้ได้เยอะ เอ้ไม่ค่อยแปลกใจให้ครั้งนี้ ไม่ค่อยแปลกใจเพราะว่า เรือเรามันเล็กกว่าเยอะเลยแต่ปืนเราก็แย่กว่าด้วย แต่จริงๆเรือฝรั่งเศส <laughs> ในที่นี้ โอ้ระวังขับน้ำหนึ่งหมื่น <laughs> ระวังขับน้ำหนึ่งหมื่นตัน มันต่างกันเยอะจริงๆต่างกันเยอะสุดๆไปเลย ถ้าระวังขับน้ำมันเท่ากันนี่จะไม่ประหลาดใจเท่าไหร่แต่นี่เขา ที่จริงมันไม่ fair fight ด้วยแหละเนาะ แต่ถ้าสมมติถ้าถามในชีวิตจริงว่าเราสู้ได้ไหม ถ้าเทียบกับสมมติยุทธนาวีเกาะช้าง แล้วไอ้ตากสินเนี่ยมีจริงถามว่ามีสิทธิ์ที่เราจะชนะยุทธนาวีเกาะช้างได้ไหมพูดยากแฮะ คือลึกๆก็อยากบอกว่าไม่ชนะนะเพราะว่า ตามยุทธนาวีเกาะช้างอ่ะ มันก็ยังมีปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่กองทัพอากาศกับกองทัพเรือไม่เคยซ้อมรบด้วยกัน และยังมาทิ้งระเบิดใส่เรือพวกเดียวกันอีกด้วยซ้ำไป ก็ใช้คำว่ามีสิทธิ์นะ แต่ก็ไม่น่าจะถึงขั้นว่าจะมีสิทธิ์ชนะนักหรอก แต่ก็นั่นแหละ มันก็ตามชีวิตจริงกับในเกมไม่เหมือนกันหรอกเนาะ ทางชีวิตจริงมันจะเป็นยังไงมันก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ เหมือนกับในเกมนั่นแหละ มันก็มีสิทธิ์ชนะนั่นแหละนะ ถ้าไม่เทียบเรื่องความสามารถลูกเรือ อ่ะ เรื่องนี้ก็ช่างมันก่อนแล้วกัน วันนี้ขอจบไปกันก่อนสำหรับวิดีโอวันนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับตากสินหรือเอเตนา ของไทยมันมีนึกออกแค่ลำนี้จริงๆอ่ะ ที่เหลือมันเป็นพวกแบบ gunboat หรือไม่ก็แบบอ่า mine layer พวกเรือวางทุ่นระเบิดหรือพวก gunboat อย่างเดียวเลยอ่ะ นึกออกแค่ลำเนี้ยที่ เราควรจะได้แต่ไม่ได้อะนะ อ่ะ วันนี้ขอจบไปกันก่อนแค่นี้ละกันนะฮะ ไว้เดี๋ยว จริงๆมันก็มีคนขอมาเยอะแหละ เดี๋ยวค่อยๆละกันเนาะ ทางนี้มันก็ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจอยากลงแค่สัปดาห์ละสองคลิปอะนะ ก็อันเนี้ยก็เดี๋ยวค่อยรอดูสัปดาห์หน้าละกันนะฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะฮะ